วันนี้จะมารีวิวลูกเตะสองระบบนะครับ EP 1ครับ เริ่มที่เบรกนะครับ เบรกจะทำต่างหาก ดูกันในชั้นครับ เบรกจะทำต่างหากนะครับ เพื่อการสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับ เบรกก็จะไหลมานะครับ นี่ครับ ผมทำเบรกต่างหากนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับลูกเตะอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ 77 กับ 10 10นะครับ ผมใช้ข้างหลัง นี่ลูกแตะข้างหน้านะครับ ผมจะสอดทะลุมาจากนู่นเลยนะครับ แล้วแต่คนเขาจะทำนะครับทำได้หลายระบบหลายแบบนะครับ นี่ลูกแตะ สายพานรอบช้าครับ อันนี้รอบเร็วครับ อันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ แบบคร่าวๆครับ บางคนเขา ทำอีกอย่างคนละแบบกันนะครับ มันมีหลายแบบแล้วแต่คนเขาชอบเขาถนัดกันนะครับนี่ครับตัวสายพานใน รอบเร็วนะครับ นี่นะครับมีตัวตั้งพร้อมนะครับตั้งต่างหากครับเอาไว้ตึงเอาไว้หย่อนนะครับ นี่นะครับตัวคันโยก ใครจะทำตามก็ได้นะครับ ถ้าวิดีโอนี้ทำให้คนรถคุณขับสบายก็ ดีใจด้วยนะครับนี่นะครับ ถ้ารอบเร็วผมจะดึงมาหลังนะครับ ถ้ารอบช้า ผมจะดึงไปข้างหน้านะครับ ดันนะครับดัน แล้วแต่คนถนัดนะครับบางทีคนก็จะเอา ดันไปรอบเร็วก็ได้นะครับ ส่วนดึงมาข้างหลังนี่จะเป็นรอบช้าแล้วแต่คนชอบนะครับส่วนผมชอบรอบช้าไปข้างหน้านะครับเพราะผมไม่ได้เอาไว้ไถอะไรนะครับ รถผมทำมาขับโดยเฉพาะนะครับไม่ได้ถอดไถเหมือนคนอื่นนะครับ นี่นะครับ เพื่อมันสลับกันนะครับ ถ้าใครอยากได้เดิมๆก็ได้นะครับไว้ไอ้ตัวนี้ข้างบนเดิมๆนะครับดันไปข้างหน้าจะเป็นรอบ เร็วนะครับแล้วดึงข้างหลังจะเป็นรอบช้าเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ลองไปใช้ดูกันนะครับ ติได้นะครับไม่ต้องชมครับ เพราะผมก็มันโง่อยู่แล้วครับ นี่นะครับ ทำตัวล็อกสายพานนะครับ เผื่อว่ามันจะโดดนะครับ เพราะผมเคยได้มันโดดออกนะครับ ถ้าเวลาตอนกระชากมากๆนะครับ นี่ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มันไปเล่นมอลลี่นะครับ สึกมาแล้วครับ นี่ก็ต่อเอานะครับ บางคนเขาใช้ 6 นะครับ 6 นิ้ว 5 นิ้วแล้วแต่นะครับ แต่ผมใช้ 7 เท่ากันนะครับ เวลาขนมันจะไม่ไหม้นะครับ สายพาน ถ้าใส่ 6 มันจะไหม้สายพานนะครับ เวลารถตึงมากๆ ผมลองแล้วครับ 7 กำลังดีครับ 8 ก็ดีเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ